ส่วนผสมวันนี้นะคะก็จะมีแครอท เห็ดนะคะ แล้วก็ผักกวางตุ้งค่ะ อันนี้วันนี้เราจะทำแกงจืดไก่นะคะ ก็จะมีในส่วนของสามเกลอก็คือตำพริกไทยกระเทียม แล้วก็รากผักชีนะคะโขลกเนาะ นี่นะคะ วัตถุดิบ อันนี้ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ถ้าน้ำเดือดแล้วเนี่ยเราก็จะใส่ในส่วนของสามเกลอนะคะ เข้าไป นะคะ เลย ใส่สามเกลอไปแล้วเราก็นำไก่ของเรานะคะ ที่เราเตรียมไว้ อันนี้เราจะเลือกแบบไก่ที่มันติดกระดูกกระดูกหน่อยเนาะเนี่ยใส่ลงไป แล้วก็ตั้งให้น้ำมันเดือดเนาะ จะเป็นในส่วนของเติมทิพนะ เติมไปนิดหน่อย เพราะว่าความเข้มข้นเนี่ยมันอยู่ที่สามเกลอของเราไปแล้วเนาะ อันนี้ปิดไฟแป๊บนึง เริ่มเดือดแล้วนะคะ เริ่มเดือดแล้วก็จะตั้งปล่อยให้มันเริ่ม เดือดเยอะๆก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะใส่เป็นในส่วนของแครอทไปก่อน นะคะ จะเห็นว่าไก่เริ่มที่จะสุกแล้ว เราก็จะทำการใส่ตัวแครอทไป ตรงนิดนึงเนาะ อันนี้เป็นเกลือป่นนะคะ ใส่ไป สักประมาณ ถ้า แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะ น้ำตาลใส่ไปสักสองช้อนก่อน แล้วก็ค่อยมาชิมรสนะ ขอชิมก่อนนะว่ามันได้เลย อันนี้ต้องชิมใส่ใส่รสรสจัดไปหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่าถ้าเราใส่ผัก ถ้าเราใส่ผักลงไปอ่ะ มันจะมีน้ำของผักออกมาอีกแล้วมันก็จะทำให้รสชาติมันอ่าจืดลงไปนิดนึง นี่เราขออนุญาตใส่ เกลือนิดนึงค่ะเพราะว่ามันยังไม่เข้มข้น ทำท่าจะสุกนะ อันนี้เราใส่ตัวเห็ดลงไปได้เลย เห็ดอันนี้แล้วแต่คนชอบนะคะ แต่ว่า อันชอบมันก็เลยต้องใส่ไป คือในส่วนของแกงจืดเราจะใส่ผักอะไรลงไปก็ได้นะที่เราชอบ อันชอบในส่วนของผักกวางตุ้งอ่ะอันนี้เราทำเป็นแกงจืดกวางตุ้งใส่ไก่เนาะ ใส่ไปเลย แล้วก็เดี๋ยวรอให้ผักสลดนิดหน่อย เดี๋ยวปิดฝาแล้วก็ชิมรสอีกนิดนึงก็ปิดเครื่องได้เลยปิดไฟได้เลย ไฟ นี่นะคะเดือดแล้ว เดือดแล้วก็แสดงว่าผักเนี่ยมันสุกแล้วเนาะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะได้ในส่วนของแกงจืด นี่นะคะ อันนี้คือชิมรสแล้วก็ปิดไฟได้เลย ง่ายๆค่ะเด็กเขาก็ทำได้ทำในหม้อหุงข้าวก็ได้นะ อืมอร่อยแล้วค่ะ